นี้อาคามีเนี่ยคุณสมบัติยังไงก็ ประกอบพร้อมด้วยกามโยคะ นะคือกามโยคะยุตโตแล้วก็ ภวโยคะยุตโต ใช่ไหม ก็คือ ยังประกอบอยู่ในกามกับภวะ อันนี้พระพุทธเจ้าใช้สองคุณสมบัติคือพรากจากกามไหม แล้วก็พรากจากภพหรือเปล่า นะ นี่ก็สองสังโยชน์เห็นนะ ดังนั้นตัวตัวสังโยชน์เนี่ยอยู่ที่ที่การจัดกลุ่มการ การจัดเรียง ทีนี้พอพอพระองค์ดึงมาสองอันอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มอาคามีอนาคามีอรหันต์อย่างเงี้ย นะ นะถ้าละยังไม่ได้เลยก็เป็นอาคามีอาคามีคือต้องกลับมาสู่กามภพ ทีนี้กามภพเราก็ต้องทราบว่ามีนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดา ก็คือมาได้หมดเลยคือผู้ที่ยังไม่พ้นนรกนั่นเองนะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราจับสองสังโยชน์นี้ก็ได้ว่าพรากจากกามไหมแล้วก็พรากจากภพหรือไม่ จับสองตัวเนี้ยโยมก็จะได้อริยบุคคลขั้นอนาคามีกับอรหันต์เลย นะ ถ้าไม่ได้ก็ตกเลย นะอนาคามอาคามีเลยนะ อืม นี่พวกที่หนึ่งพอพวกที่สองก็ นะ เป็น อนาคามีทีนี้อนาคามี เขาพลากอะไรได้ก็คือเขาพลากได้ตัวเดียวคือกามโยคะวิสังยุตโต แต่เขายังประกอบด้วยภวโยคะยุตโต ยังติดอยู่ในภพ นะ ทำให้เขาต้องมาผุดเกิดอีก แต่พวกนี้ก็คือผุดเกิดคราวเดียว นะ แต่นี้สมมติเรารู้พระสูตรนี้พระสูตรเดียวเนี่ย เราก็รู้แต่ว่าผุดเกิดแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ประเด็นคือตรงเนี้ย ที่มันต้องเกิดการเชื่อมโยงพระสูตรว่าเอ๊ะต้องไปถามพระสูตรอื่นต้องไปหาพระสูตรอื่นอีกสิ อ่าเช่นเราก็จะไปเจอว่า <coughs> เทวดาอวิหาเนี่ย มาบอกพระศาสดาตอนพระองค์เสด็จขึ้นไปเยี่ยม บอกข้าพระองค์เนี่ยประพฤติปฏิบัติในพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสี แล้วอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะ กาเมสุกามฉันทางวิลาเชตวา กามความพอใจได้พลากออกแล้ว ในที่นี้ข้าพระองค์จึงมาผุดเกิด อืมเห็นนะเขาเล่าประวัติเขาเอง นะ ซึ่งการเล่าประวัติตรงนี้มันเป็นข้อธรรมะที่มีความหมายเห็นไหม อ่า ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องยาวที่พระศาสดาเนี่ยเล่าให้ฟังเอง โดยที่เหมือนเล่าซ้อนเล่า เล่าว่าเทวดามาเล่าให้ท่านฟังอย่างนี้ อืมอย่างเนี้ย แล้วเทวดาแต่ละกลุ่มก็มาเล่า กลุ่มที่เคยเกิดกับพระพุทธเจ้าวิปัสสีสร้างเหตุแบบนี้พอเล่าจบ นับร้อยนับพันเป็นจำนวนมากด้วยนะ แต่ละคนกว่าจะเล่าจบนะ อ่า จากนั้นก็กลุ่มใหม่มา อวิหาเหมือนกันนะ แต่บอกว่าข้าพระองค์ ประพฤติปฏิบัติกับพระพุทธเจ้าพระนามสิกขี อยู่ประพฤติพรหมจรรย์นะแล้วก็กาเมสุกามฉันทางวิลาเชตวานะ ในที่นี้จึงมาผุดเกิด นับร้อยนับพัน หมดไปกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามมาอีกอวิหายังอยู่เหมือนเดิม ก็บอกว่าอ่ะข้าพระองค์เนี่ย ประพฤติปฏิบัติในพระพุทธเจ้าพระนามอะไร ต่อจากพระพุทธเจ้าสิกขี นะ เวสสภูใช่ไหมอ่า แล้วก็บอกเหมือนกันนะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์แล้วก็ อ่า กาเมสุกามฉันทางวิลาเชตวานะในที่นี้จึงมาผุดเกิด นะ จากนั้นก็บอกอย่างเงี้ยพอบอกครบละจนถึงพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ถึงพระเจ้าองค์ปัจจุบันก็บอกเหมือนกันอีก นั่นแสดงว่าเราก็เลยได้เห็นว่า ในช่วงพระเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย มีผู้ปฏิบัติพรากจากกามแล้วไปอยู่อวิหาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพัน นับร้อยนับพันเป็นจำนวนมาก แค่ระหว่างที่พระเจ้าก่อนจะเสด็จไปสุทธาวาสตั้งแต่ท่านตรัสรู้เนี่ย ท่านเทศมาจนท่านเสด็จไปเยี่ยมสุทธาวาสช่วงเนี้ย อ่าส่งขึ้นไปอยู่อวิหาเนี่ยเป็นพันๆนะ แสดงว่ามีคนฟังคำพระศาสดาแล้วพรากจากกามได้แล้วเนี่ย แล้วขึ้นไปอวิหาเพียบเลย เห็นไหม
ต้องตายไปแล้ว
อ่าต้องตายไปแล้วคือพวกนี้ตายไปแล้ว อ่ามีคนตายไปช่วงระหว่างชีวิตท่านเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยอืม จากนั้นเนี่ย พออวิหามาพูดจบ ท่านก็ พร้อมกับเหล่าเทวดาอวิหาทั้งหมดเนี่ย ขึ้นไปอาตปา ขึ้นไปสุทธวาสชั้นที่สูงขึ้นอีกหนึ่งชั้น เทวดาเหล่าอัตปานับร้อยนับพันเป็นจำนวนมากก็เข้ามาหา พระพุทธเจ้า แล้วก็บอกว่าข้าพระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามวิปัสสี นะอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ กาเมสุกามฉันทางวิลาเชตวาในที่นี้จึงมาผุดเกิด นะ อ่ะ นับร้อยนับพันเป็นจำนวนมากหนึ่งกลุ่ม อาตปากลุ่มที่สองมา บอกข้าพระองค์ เกิดในสมัยพระเจ้าพระนามสิกขี อยู่ประพฤติพรหมจรรย์แล้วก็ตรัสพูดเหมือนกันนะ รายงานตัวกับพระเจ้า นะอ่า นะ
วิลาเชตวา
อ่าใช่ ตรัสเหมือนกันอย่างนี้อ่ะกลุ่มที่สองหมดไป อาตปากลุ่มที่สาม ในพระเจ้าองค์ถัดมานะเวสสภู ก็อย่างเงี้ย ไล่จนมาถึงพระเจ้าของเราปัจจุบัน ทำอย่างเนี้ยไปจนถึงอกนิฏฐา ห้าชั้น ใช่ไหม นี่คงด้วยภาวะทางจิตน่ะ ถ้ามาพูดอย่างนี้ คงจะ เป็นเดือนนะมั้ง กว่าจะพูดจบนับร้อยนับพันเป็นจำนวนมากนะ กว่าจะแต่ละชั้นแต่ละชั้นพูดจบนะนะ อันนี้พระเจ้าก็ใช้เวลา ไม่นาน เพราะว่าถ้าขึ้นไปไป ชั้นสูงๆเนี่ย ระยะเวลาการอยู่เนี่ย แค่นิดเดียวก็คือ มนุษย์ก็ไปเท่าไหร่ละใช่ไหม จริงๆถ้าเทียบดูแล้วนะท่านเสด็จไปแต่ละชั้นเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆนะอ่า ว่าร้อยแค่ดาวดึงส์เนี่ย วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์เท่ากับหนึ่งร้อยปีมนุษย์ นะ แล้วขึ้นไปก็อีกเป็นเท่าตัวเท่าตัวไปเรื่อยจนกว่าจะถึง สุทธาวาสเนี่ย นะที่สุทธาวาสเนี่ยสงสัยแป๊บเดียวเลยนะ อันนี้ก็อนาคามี นะ ละสังโยชน์ได้ส่วนของกามโยคะวิสังยุตโต พอบุคคลจำพวกที่สาม กามโยคะวิสังยุตโตแล้วก็ภวะโยคะวิสังยุตโตอีกเหมือนกัน นะ ตัวนี้จะมีพระสูตรคู่ๆกันคล้ายๆกัน คือจะมีท่านจะพูดเรื่องของอ่า โยคะสี่ กับความพรากจากโยคะสี่ นะ โยคะสี่ท่านก็บอกว่ากามโยคะ ภวะโยคะ ทิฏฐิโยคะอวิชชาโยคะ นะ แล้วก็การพรากนะ ตัวกามก็ใช้กามโยคะวิสังโยโค นะคือพรากแล้วจากกามนะเครื่องผูกในกามแล้วก็ไล่มา ไล่พรากมา ภวะโยคะวิสังโยโคไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้เวลามีเครื่องผูกเนี่ยพระศาสดา ในพระสูตรนี้จริงๆเครื่องผูกมันมีมีการจัดรูปแบบหลายรูปแบบนะ ในพระสูตรนี้จะจัดสี่รูปแบบคือกามแล้วก็ภพ ทิฏฐิแล้วก็อวิชชา ตอนนี้เวลาละเนี่ย แค่ละภวะโยคะวิสังยุตโตพรากแล้วจากภพเนี่ย เครื่องผูกในภพเนี่ยเป็นอรหันต์เลยหลุดเลย ไอ้สองตัวนี้อ่ะ ไม่ต้องไปทำ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาภวะโยคะเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าภวะภพเนี่ย คือวิญญาณังปฏิทิตัง พอวิญญาณเนี่ยไปปฏิทิตังไปตั้งนะ ก็เกิดเจตนาเกิดปรารถนา อันเดียวกันกับวิญญาณไปตั้งอยู่คือเจตนาไปตั้งอยู่ปรารถนาไปตั้งอยู่นะ เมื่อมีเจตนาไปตั้งในอารมณ์นั้นก็เกิด มีการเกิดขึ้นแห่งทิฏฐิ ความเห็นขึ้นมานะ เมื่อทิฏฐิเกิดขึ้น นะสัตว์ก็ ถึงทับจับฉวยว่าทิฏฐินี้ของเรา หรือว่าภพนี้เป็นเรากรรมนี้เป็นเรานี้ของเราขึ้นมานะ มันก็เกิดทิฏฐิดังนั้นทิฏฐิเนี่ย มันเกิดมาจากการที่วิญญาณไปประดิษฐานไปตั้งอยู่ในอารมณ์นั้น ตัวนี้ต้องมาก่อน ทิฏฐิจึงตามมา อย่างนี้ ดังนั้นถ้าดับตรงนี้ได้ปัดเมล็ดพืชออกจากผืนนา ทิฏฐิเกิดไม่ได้ อวิชชาก็หมด ดังนั้นเมื่อเมื่อดับภวะโยคะได้เครื่องผูกในภพได้เนี่ย ทิฏฐิกับอวิชชาไม่ต้องพูด ดับโดยอัตโนมัติไง นะ เนี่ย เราก็ต้องเข้าใจเหตุผลว่าเออทำไมผู้เจ้าไม่พูดดับอีกสองตัวใช่ไหมอ่า แต่มรรควิธีในการดับทิฏฐิกับดับอวิชชาก็มีนะในการพูดในแง่มุมอื่นเช่น ภิกขุถามว่ามี มรรควิธีอะไรไหมที่ดับอวิชชาเลย แล้วทำวิชาให้เกิดขึ้นพระเจ้าบอกมี นะ ก็คือตัวของสักแต่ว่ารู้ นะ เห็นรูปก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินเสียงก็สักแต่ว่าได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสสัมผัส นะรับรู้ธรรมอารมณ์ก็สักแต่ว่าทำเท่านี้ตัวตนเธอจะไม่มี อันนี้อวิชชาดับพึบไปเลย นะ ซึ่งในการดับอวิชชาแล้วกรณีสักแต่ว่ารู้เนี่ยเราก็จะเห็นว่า จ <coughs> ริงๆมันก็คือตัวภวะโยคะนั่นแหละ คือวิญญาณเนี่ยรู้อะไรขึ้นมาเราก็ทิ้งซะ รู้อะไรขึ้นมาก็ปัดออกซะทิ้งซะ อวิชชาดับไปด้วยโดยอัตโนมัติทิฏฐิดับไปด้วย